วันนี้นะคะเราก็พามาเดินดูบรรยากาศที่ Pier thirty-nine ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองซานฟรานซิสโกค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมามากมาย มาดู ซีไลออนค่ะที่ Pier thirty-nine นี้นะคะ ซีไลออนหรือสิงโตทะเลเหล่านี้นะคะ จะว่ายน้ำมาจาก阿拉สก้าค่ะ มุ่งหน้าไปยังเกาะ Channel Island National Park นะคะ ซึ่งอยู่ตรงแถวแถวซานตาบาบาร่า แล้วก็ลอสแองเจลิสนะคะ เพื่อที่จะไปให้ทันซัมเมอร์นะคะ ในฤดูการจับคู่ของเขาค่ะ มาแย่งนอนบนท่าจอดเรือเลยนะคะเนี่ย ระหว่างทางที่จะไป Channel Island National Park นะคะ พวกมันก็จะพากันมาพักผ่อนกันที่ Pier thirty-nine แห่งนี้ค่ะ เพราะตรงนี้นะคะจะมีปลาแอนโชวีซึ่งเป็นอาหารโปรดของพวกมันอยู่ใกล้ๆตรงบริเวณนี้ค่ะ พวกซีไลออนเหล่านี้นะคะ พากันมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ มากันหลังจากช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในซานฟรานซิสโกนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้บ้านเมืองได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าการที่ซีไลออนเหล่านี้มาที่ซานฟรานซิสโกนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองฟื้นฟูเป็นอย่างมากค่ะ เกิดธุรกิจและร้านค้าต่างๆมากมายนะคะ ทั้งร้านอาหารร้านขายของ แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ถามว่าทำไมซีไลออนเหล่านี้จึงเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ เนื่องจากว่าซีไลออนเหล่านี้มารวมตัวกันโดยธรรมชาติค่ะ เป็นปรากฏธรรมชาติ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ทำให้ผู้คนต่างหลงใหลในเสน่ห์เล็กๆน้อยๆของมันนะคะ ยังไงถ้าใครมีเวลาแวะเวียนมาเยี่ยมชมซีไลออนเหล่านี้ได้ที่ Pier thirty-nine ซานฟรานซิสโกนะคะ และข่าวก็ออกมานะคะว่าซีไลออนเหล่านี้มารวมตัวกันมากที่สุดในรอบ สิบห้า ปีค่ะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษจริงๆนะคะ ก็ขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ